เพราะประวัติศาสตร์นี้เป็นเรื่องของการเรียนเรื่องราวในอดีต อดีตคือสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว อดีตบางสิ่งไม่ควรจำเพราะมันทำให้ใจเราเจ็บ แต่อดีตบางสิ่งก็ควรเก็บเพราะมันเป็นความเจ็บที่น่าจดจำ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลแต่ฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ
สวัสดีค่ะ ชื่อภัทรพันธ์พงษ์พินิจนะคะ สอนวิชาแนะแนวค่ะ บรรจุที่โรงเรียนยานเวศวิทยาคม ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2538 นะคะ อายุราชการก็ 30 ปีนะคะ จนถึงปัจจุบันค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อบุญยวดี ปึงสิริเจริญนะคะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ ครูเริ่มรับราชการตั้งแต่ปี 2532 บรรจุที่โรงเรียนเจ้าพระยาวิทยาคม แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนยานเวศวิทยาคมประมาณ 8 ปี นับอายุราชการถึงปัจจุบันก็ประมาณ 36 ปีค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายเรวัต เตรียมล้ำเลิศนะครับ เป็นครูสอนทางสังคมศึกษาวิชาพุทธศาสนา และก็ประวัติศาสตร์ เป็นครูสอนที่โรงเรียน เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานเวศจนบัดนี้ มีอายุครบ 36 ปี ครึ่งแล้วครับ
คือในสมัยตอนเด็กๆที่เรียนหนังสือนะคะ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยพวกสื่อเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้มีมากค่ะ ที่รู้จักก็จะเป็นอาชีพครู ก็เลยใฝ่ฝันว่าโตขึ้นเราก็แบบอยากเป็นครูบ้าง แต่ว่าความฝันตอนนั้นก็คืออยากเป็นครูบนดอยค่ะ เพราะว่าเคยอ่านนิยายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากเป็นครูบนดอย ค่ะ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยแบบว่ารู้เหมือนรู้จักอยู่ว่าอาชีพเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่า เรียนทางด้านครูค่ะ
อ๋อ อันนี้ต้องเท้าความว่าเมื่อตอนเด็กๆ เป็นคนเกเรมาก นะคะ โดนครูทำโทษ โกหกพ่อแม่ มีครบทุกอย่างค่ะที่เด็กปัจจุบันนี้เป็นนะคะ แล้วก็โดนเชิญผู้ปกครอง บ่อยมาก จนในที่สุดมีครูท่านหนึ่งก็จุดประกายว่า ถ้าปล่อยไปอย่างนี้เธอจะไม่มีอนาคต เขาก็เลยจุดประกายให้เราอยากเป็นครู เพราะว่าทำให้เราได้พลิกผันชีวิตของเราขึ้นมาค่ะ
เพราะตอนนั้นผมได้เห็นการสอนคือผมสนใจทางวิชาพุทธศาสนาผมก็เลยได้ไปเรียนวิชาอภิธรรมก็เห็นความสนใจเห็นความใส่ใจแล้วก็เห็นความมุ่งมั่นของครูที่สอนอภิธรรมกับผมมาแล้วผมก็เลยคิดว่าเมื่อจบมาแล้วนะครับตอนนั้นผมจบวิทยาการคอมพิวเตอร์นะแล้วผมมาเห็นว่าวิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่แบบว่าคล้ายๆว่าต้องใช้ความพยายามนะครับแต่ว่าทางพุทธศาสนาเนี่ยมันเรียนแล้วได้สนับสนุนส่งเสริมให้คนได้มีเขาเรียกว่าคุณธรรมจริยธรรม หนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งก็คือได้พัฒนาตัวเอง พัฒนาให้ถึงฝั่งแล้วพัฒนาให้ถึงก็เรียกว่าพระนิพพานด้วยครับ
คือตัวเองเนี่ยเหมือนว่าเป็นคนใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาสอนนักเรียนอะถึงแม้จะดุจะด่าจะอะไรเขาอย่างเงี้ยเด็กๆก็ไม่เคยโกรธอะค่ะ เด็กบางคนเนี่ยถ้าเราไปดุไปอะไรเขาอย่างเงี้ยเขาจะแบบจะโกรธแต่ว่าด้วยความที่เป็นเราอะค่ะ เด็กเขาจะรู้ค่ะเขาก็จะไม่มีปฏิกิริยาอะไรที่ไม่พอใจกับเราค่ะ
ก็คือเด็กๆให้ความร่วมมือทำให้รู้สึกว่าเรารักเด็กนะคะ ก็ประทับใจในความน่ารักของเด็กๆทุกๆคนค่ะที่เราสอน
คือเราก็บอกเด็กเสมอๆนะครับว่าอดีตคือความปลดอนาคตคือความฝันปัจจุบันคือความจริงหากใส่ใจกับปัจจุบันให้มากความยุ่งยากก็จะหมดไป
จากตั้งแต่บรรจุจนถึงแบบเกษียณก็มีความรู้สึกว่าทุกคนที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ส่วนใหญ่จะมาจากการที่แบบว่าทุกคนมีความสามัคคีรักใคร่ปรองดองกัน และสิ่งที่อยากจะบอกก็คืออยากให้ทุกคนรักใคร่กันไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกค่ะ มีอะไรก็พูดกันไม่ควรไปตัดสินปัญหา คืออยากจะให้คุยกัน อยากให้แชร์กันอย่างเงี้ยค่ะ จะได้แบบว่าอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะค่ะ
น้องใหม่ๆก็มาพร้อมกับ อะไรที่ใหม่ๆสำหรับครูด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่อง IT เด็กรุ่นใหม่ IT เก่ง ครูรุ่นใหม่ก็ต้อง IT เก่งตาม และครูก็ขอฝากว่าช่วยส่งนักเรียนให้ ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน นักเรียนครูใหม่ๆก็ต้องสู้ค่ะ สู้ๆ
คล้ายๆว่าเหมือนกับพี่ๆน้องๆนะครับที่จะต้องประคับประคองกันไปนะครับเพราะเราก็เป็นแขก งั้นตรงนี้จึงสำคัญที่ว่าเราทุกคนคือแขกผู้แปลกหน้า มาเยี่ยมเยียนยานนาวาไม่ช้าเนิ่น มาแสดงบทบาทขาดขาดเกินเกินมาเพลิดเพลินและพัดภาคลาจากไป เราก็แขกเขาก็แขกผู้แตกต่างจงปล่อยวางใจเย็นจะเป็นผลอย่าเฉียวฉุนขุ่นข้องหมองกมลเพราะเราทุกคนก็คือแขกไม่แปลกเลย
วันนี้กับผมในนามคณะผู้บริหารคุณครูและลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณจากใจที่ท่านทั้งสามได้เป็นเสาหลักของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานาเวศเสมอมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณครูรุ่นใหม่ และเป็นดวงประทีปส่องทางให้กับลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า หลายร้อยหลายพันหลายหมื่นคนเราขอให้ท่านทั้งสามจงมีความสุขในเส้นทางชีวิตบทใหม่และเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจว่า ในกาลครั้งหนึ่งของชีวิตท่านทั้งสามได้มาสร้างสิ่งดีงามให้กับลูกๆนักเรียนตลอดจนบุคลากร ในนามของโรงเรียนคณะผู้บริหารและคุณครู ตลอดจนลูกๆนักเรียนทุกคน ขอให้คุณครูทั้งสามท่าน จงมีความสุขในทุกก้าวย่างของชีวิต มีสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และเปี่ยมไปด้วยพลังที่เบิกบานตลอดยิ่งกาลนานขอบคุณครับ
ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกแต่ผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นคำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน